แต้มสิบต่อเจ็ดนะครับทีมของชมรมขึ้นแท่นแล้วครับหายแต้มเดียว ตัดล่างนะครับ โบรนะครับทีมชมรมวางเข้ามาใบนี้พิงเชือกนะครับแต่ว่าถือว่าดีนะครับใบนี้ อีกทีมก็ทีมปาแต่นะครับ ปาแต่ เลาะวางมาใบนี้ ตรงนะครับแต่ว่าไม่ถึงครับเพื่อนๆยังต่ออยู่ มาเลาะคู่กับอายุอาลีบาบานะครับจะตีครับ เลือกตีโดนเต็มๆครับผมโอ้โหสกูแบล็กด้วยรับสองแต้มในสนามครับ เอาละครับ ตอนนี้สองแต้มแล้วนะครับ
นี่ตาตาถอยไม่มีคู่ที่นี่เฮง
หาสี่แต้มกับหาหนึ่งแต้มนะครับตัดนรกคู่สุดท้ายครับผม โบรวางมาใบนี้อ้าวออกนอกสนามไปครับผมฉลับ บอกคู่กับพี่เลนะครับบอกให้เข้ามาอีกใบครับผม วางมาใบนี้ผ่านพอดีครับแบบนี้เปลี่ยนครับ เอานะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้ว ทีมบาแต่ น้องอายุกับบาเลาะจะทำไงครับจะตีหรือจะเข้าครับผม แบบนี้น่าจะตีครับเพื่อนๆจะตีเอาแต้มนะครับ น้องอายุตีโดนเต็มๆออกไปลูกตีติดในสนามด้วยครับผมไม่ออกนะครับนี่ครับยังไม่ออกนะครับรับแล้วสามแต้มในสนาม พี่เรวางเข้ามาเปลี่ยนครับใบแรก มีโอกาสนะครับ มีโอกาสทั้งสองทีมนะครับเพื่อนๆทีมไหนจะได้เข้ารอบต่อไปครับต้องลุ้นกันครับผม น้องอายุจะตีนะครับ ใบนี้ใบที่สามแล้วโยกขึ้นมาตีโดนครับออกไปได้ครับผมรับสามแต้มในสนามครับ แต่พี่เลยังมีสองใบนะครับ พี่เรยังมีสองของทีมชมรมทีมบาแต่ก็ยังเหลือสองถือว่าทีมบาแต่จริงๆได้เปรียบลูกอยู่นะครับเพราะว่าพี่เลต้องไปก่อนหนึ่งเหล็ก วางมาแล้วเอ้าพิงเชือกครับผมโอ้ไม่ออกครับเกือบออกครับผม เอานะครับ บางเบลเลาะต้องตีครับเลือกตีโอ้โหไม่โดนครับผมยังไงก็ต้องตีให้โดนนะครับ ต้องตีให้โดนไว้ก่อนนะครับ ตีอ่าไม่โดนครับผมทำให้ทีมของชมรมชนะไปครับผมดีใจด้วยนะครับ